หนูไม่ชอบเหนียงตัวเองค่ะ
ขาใหญ่
จมูกจะค่อนข้างใหญ่อะค่ะ อยากให้ผิวขาวกว่านี้ค่ะ
หนูว่าผู้หญิงก็เหมือนกันหมดแหละพี่ ไม่มีใครคิดว่าตัวเองสวยหรอก
หนูคิดว่ารูปร่างหน้าตาตัวเองเป็นไงหรอ ตอนแรกไม่รู้อะว่าเขาจะให้ทำอะไร หนูไม่ชอบผมหนูค่ะ มันหยิกไป เพื่อนล้อหนูแบบไอ้หยิก ไอ้ย้อย หนูผมหยิกเหมือนแม่ แต่พ่อชอบบอกว่าอย่างเงี้ยดีแล้ว <laughs> จริงเหรอเนี่ย พอสัมภาษณ์เสร็จเขาก็ให้หยิบลูกโป่งอันนี้มา มันก็เหี่ยวๆอ่ะ
หน้าตาหนูอะค่ะ หนูว่าหนูไม่สวยค่ะ ไม่สวยเลย หนูดำค่ะ พี่สาวหนูขาวมาก ถ้าเทียบกับหนูก็คนคนละครอบครัวกันเลยค่ะ
ไม่ชอบน้ำหนักค่ะ หนูอ้วนอะ
หนูสูงร้อยหกสิบค่ะ หนูดูเตี้ยมาก
หนูสูงไปอะค่ะ บางครั้งเพื่อนก็เรียกว่าไอโย่ง
สักพักก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาสัมภาษณ์อะค่ะ
หนูคิดว่าหนูหน้าตาเป็นยังไงอะคะ หนูคิดว่าหนูสวยค่ะ เพื่อนก็ชอบว่าว่าหนูคิ้วบาง หนูว่าหนูมีคิ้วนะคะ
หนูก็รู้ค่ะว่าหนูไม่ได้สวยเหมือนดารา แต่ว่าหนูก็พอใจในหน้าตาของหนูแล้ว
พอเห็นแล้วก็อยากมองตัวเองในแง่ดีบ้างค่ะ มันก็คงดีกับตัวหนูเอง
บางคนก็บอกว่าตัวเองสวย บางคนก็บอกว่าไม่สวย มันอยู่ที่ความคิดเลยอะหนูว่าถ้าเราอยากให้เราสวยแค่ไหนเราก็คิดแบบนั้นก็พอแล้วค่ะ